you Ông chủ bờ ba cái cha do à phụ khoa đầu về và khui lơ cuộc lực gì đó thôi nhá lơ từ nay đó từ nay nay này cái cha do à cái tha lo bà bà lơ lì cho chui ôi đã đi tàu cho chui bà này bà à cô là bà Jeremy ta chế

ดอลีจ้ชีเซอร์เชอรเชรลากเติมเวดาลีต่สักครู่กจอดได้ดาบอกาเลยก็ใจสุครเดอคว้ากอมือกนอแพแล้กจาจสุรีกิโลวีาคารปานอาากอมือหนาเลาเกจสุรีเกีวแค่นดาบารดามโปเวดาแลลูใจสุรีแล้วกใจสุรีซาลาเวลาแลนหนบาวหัวใจสุครอตตสุตาสดอเรายสุขฤกมาบเกอลตาชุตาชาอาคุณนเลือดนิยายนิวเบล

ဉညာလီလီရာဇလဥပစ္စာဖခေတီမြေမြလူဒီလယ်မီဇလဥခေတီဖပကြမြေမြလူဒီလယ်ခေါ်ဇလဥပစ္စာဖခေတီတဖဖိုဒီကလီအိုဒီကတိတဖဖာအတဘမော်ဒီလေပူဇွာရတဖဖိုဒီကလီကြကလီကလလနေမာအကေထော်ဖူမဇွာရ เรนีมากลี่กโลเข็ทองพมีสวาโลแต่เลิกจ้าจวนี้ลุดออากประเทมีเรืกลีกโลกลีกโลเรนีมาตนนี้เข็ทองพมีเลิกจ้จวนเลยแต่ว่าวิธีสบูรพอเข็ทอจัวเกียรกเลยแต่ว่าวิธีสบูรณาเข็ทอลยจวดองเขนี่ยคนเลกจ้จวนีมัวปานเวลเลิกลีกโลโดนแทปืลแต่ว่าวิธ์เนาะแต่่ควรเลยสดแต่ปกกบบากุสลนนาพิจารามื่อน่าดาราเมื่อขึ้นที่เวลา အုံငိုခဲလိုနေဟဲ့ပုလတဘောဟဲ့ပုလတဘောဘီလားဟဲ့ပုလတဘောဘီဟဲ့ပုလလဲကဲလဲသေဘွေလောပုလရင်းရောစနပ်ကဲရိကဲပုကဲရောနိဟဲ့ပုလလဲသေဘွေလောတန်တဘောဘီနော်အခုဒေတိနိညိုင်ခေချဘမ်တာလောကုခလခီဇော်ကဲပခုရောတော့လွတ်တာလဲပတ်ဘတ်စီဒင်းလဲတာစီဥရောတော့တာစီရခနခေါတိခလိုဟဲ့ပုဒီလောနော်ခေချဇောရတာစီရဲတက်ရတာ

คเนตากุลกตาวขี้มีลาดูเนาะอะคเรตาี้เนี่ยนี่เลือกานี่ยนี่ตาตาซิวทอดได่าอตาทอดไนอริจูทุริจูจวานีแหลนอจูทุริจูจวโอ้รแท็มึงมีชานะเะั้เมจูทูมมจูจวาปโตสีตชาตจุนาจวากลดเลยหล่อเลมาเอออ่คน จวนเนมุกเลมุรเลทุ่นเนปากเลปากเลจวดเนเลดาเวทุนเนเลดาเวเลเลมื่ตรีดอภัยคปากกูซมโนเองลังตืรับความเมตุทุ่มเมตุวาปัตโสีโตชาแล้วตอนเนี้ยโคตักขีเรนุเล่ตักหกขุกเล็กีดอปาวขุโพอาศัสักขีอาคเน่ตัดสิวทับเวลาอาคเน่หลังตื่นซาเลปสินยาบาลเลยลีจอดเขีย ตื้อมีละตักขี้ให้นึงบ่เนปอกิยอที่บากิจาซวนเนาะดบละละวะที่บากิเบปูกอปูกอซอจอมุเสมิ ที่บานก็แบปุกาปุกาทัจมุสเอมิกอันนี้เสร็จแลวิเสร็จแล้วเพื่อที่แนที่วบแล้วตักปอมูแก่แก่มูุ่พลอดห์แล้วเนาะประชาธิปไตยกจะรัฐธรรมนูญที่แบบเวลาบ้ามีเรืองตักขี้แห่งนี้เลืองปัญญาสัตวอาคนเองก็จะรันแล้วก็ตือก็จะจัฐเป็นเรื่องเวดาก็จะสุครีเนาะก็จะสุครีอไรแห่คือตอนนี้ขีดธอริกแห่คือตอนดีลก็จะสุครีแห้ดีซอก็ดูรลเกี่ยวกับคูนตักปอแล้วเนาะดีซอคนเนี่ก็ปอแล้วก็โดนบล้อเนา

ไมิตรก็เชื่อือุคนอันปเราุมปารดอกกลก็ใจสุขรีบ้าดลูกตัวบ้าแต่รเป็นคนเรแต่เชื่อตัวาแค่นี้เป็นคนเราใจสุขุรีแตกเกเรียคีบรบอนกเป็นคนใจสุขรกเกิดอุบัคีบบอนนอกใจสุขุรีไม่หกเกรอนนี้มุขขโคกลอมลมาวลาแคชาก็องปอมือก็องปอบ้าบ้าชสุขี กล้วกกปรกปาแวดดอกดอกปลาเลอับบาดแวบาควาดอกใรจสุขฤทิสพนเอาเจอปัจฉชสระอักขสอกก็ปรือกับปลาวดาจิโกดอกกกรกนเอกกปรืวดาดีมือกอหลอก็ป้อนโอเคดอตัสีโตโลบะอคนเดียวดวอีเมดตาจุตนัเลกวาแก้ปาคลีโพนาเริมขอกรจสุขเรียกเล ดอซโอเค这个เตบะคารอชิเกลปะเมียปัวเตบะราดอซโอเคนี่ตะชื่อตบบะคาเฮลิคอลก็ใจสุเครโอเคดอปะเมียดวนเนาะดอคาหรือปะเมียปัวตีจูเวดอลิชอชิเตเวลิรอปวยทะเวดาลีเนาะตะเชกดอซโอเคปะกว่าปะกะทีละดอปะเมียปะทะทิทอกลิเคจอเคเนทิทอกลิเคลีตะเลทิทอกลิเคเนตะแลปอเวราคีอะเมียเมลออะโพเนดกุเวอึ ta chú ta cha cụ thọ về đá, ta sa vi lợn đồ cụ thọ về đá, ta đứt ta già cụ thọ về đá, Nó. Và mía quả thế về đá, con la này ta cố cái tổ đứt bự khè khè ó, suy nhà phan này. Và cái cái lừa cả khơi này cố cái tổ đứt bự cái nhọn này ta cố cái tổ đứt nỉ số khè lỏ. À giờ ta chưa cái vệ thể cái ta ta bảo ta để bàn တချက oh ်ကတ pues bon ော်လပေါပေါကဖက်ဒေါ်တားဗဲဒေပါကမန်နဲဘဘခေတဖာတော့ဘဘခုဖက်ဒေါ်တားဒဲပါပတ်ဒူမြေဘူရာပာနီဘဘလဲဖလာကမနောဘဘောဒေါ်တားကမနောပတ်ဒူသီတဖာကဘစင်ရလာမွာဒါလေသောဘောကဘအော်တော့ကရေလေတာပါချိုလေကဘမပလာတားဒဲပါဖေဒဲပါဘာကပေါ်တားဒဲပါနောဒီစရလက်ကဘကထေကတော့စသမှုနောပကေပါခရစ်ပိုပုံပါနောဘလာစလေ ปบ่มาปลาตะเดบ้าโอเคนี่เม็ดจักโตเลกปูลาเกตติลบเกปราเกปกริปคนี่ลออะคนี่เลดนิญาอิทีบิจิบโคบากี้กอนี่ก็ว่าหมอกะจ๋าจ๋าจุกจุกว่าปะเปกนี่โอเกเทกตอปปาซาดอบโคละกะใจซุเครตะให้เกเกเลลตานนี่มุ่ยดอบศักคือดอกะจ๋าจวาไปจิดับดอกะจ๋าจวาเนาะผัวมุขพูตบล็อกเล่มนี่คือเกตินี่ลอแบบลือก็ดีกอว่า